สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าการบ้านสำหรับคนเป็นผู้บริหารเนี่ยโอ้ไม่ได้หมายความว่าเรียนจบมาแล้วจะไม่ต้องทำนะครับ แต่ยิ่งเราทำงานเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยพี่มีการทบทวนหรือมีการวางแผนอะไรเพิ่มเติมไหมทุกๆ ครั้งที่กลับถึงบ้านนะฮะพี่ออส
โอ้อันนี้จำเป็นมากฮะอาจารย์ทุกครั้งที่เราออกภาคสนามทุกครั้งที่ไปพบผู้บริโภคมาเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเราจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นใครก็ตามแต่เราย่อมเจอข้อโต้แย้งย่อมเจออุปสรรคย่อมเจอทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ว่าเคสเนี้ยที่เราทำแล้วเสร็จปุ๊บอ่าประสบความสำเร็จอยู่ประมาณนี้เคสนี้เราทำแล้วเสร็จปุ๊บประสบความสำเร็จอยู่ประมาณเนี้ยเราจะเอาสิ่งต่างๆที่เป็นข้อโต้แย้งต่างๆนั้นนะเอามานั่งวิเคราะห์กันแล้วมานั่งปรึกษากันระหว่างสามีภรรยาว่าเราจะแก้ไขตรงนี้ได้อย่างไร
ครับ
อย่างเช่นกรณีไปเจอผู้บริโภค เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เอ๊ะทำไมผู้บริโภคถึงได้ปฏิเสธเราแบบนี้
ครับ
เราเราผมจะเก็บข้อมูลตรงนั้นมา แล้วก็เวลาเวลาเราจัด meeting ด้วยนะฮะอาจารย์
ครับ
จัด meeting เนี่ยก็จะทีมงานทุกท่านที่ออกภาคสนามมา เราจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมแชร์กัน ร่วมแชร์กันระหว่าง
ครับ
เรียกระหว่างที่เข้าไปลงภาคสนามมาเนี่ยฮะอาจารย์ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง
อืม
แล้วก็เราค่อยเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมารวมกันไว้แล้วก็ค่อยตอบโจทย์ทีละท่านทีละท่าน แล้วหลังจากนั้นก็ออกไปใหม่พอออกไปใหม่เสร็จปุ๊บถ้าเจอเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ทุกท่านทำการบ้านแล้วก็เอามาช่วยกันแก้ไขในทีมงานฮะอาจารย์
ครับ อืม ครับก็ดูเหมือนทำแบบนี้ทุกวันเลยป่ะฮะ
ครับทุกวันครับผม
ครับแล้วคุณไลเองในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยเวลาเรากลับมาถึงบ้านเนี่ยเรามีมานั่งทบทวนไหมว่าคนไหนซื้ออะไรไปแล้วคนนี้น่าจะสินค้าน่าจะหมดคนนี้น่าจะชอบสินค้าใหม่ของเราเนี่ยมีวิเคราะห์พวกนี้ไหม
มีค่ะอาจารย์เราก็ติดตามผลนะคะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าผู้บริโภคนะคะจะจะไม่เหมือนกันเลยแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะทีนี้เราก็จะแยกออกว่าแต่ละวันเนี่ยลูกค้าหรือผู้บริโภคซื้ออะไรไปมั่งนะคะประมาณอีกสามถึงถึงสี่วันนะคะเราก็จะโทรติดตามผลนะคะว่าเป็นยังไงมั่งคะผลิตภัณฑ์ของ
ครับ อ่าเขาเรียกติดตามผลใช่ไหม ครับ ครับ อืม
Giffarine มีปัญหาอะไรไหมมีอะไรก็ให้โทรมานะคะอะไรประมาณนั้นนะคะ
ไม่งั้นมันแบบขายเสร็จแล้วจบนะบาง
จะดูแล
ใช่ฮะอาจารย์
คนแต่เราก็ต้องคอยติดตามผลอยู่
ติดตามผลค่ะอาจารย์
ครับ
ตลอดเวลา
ครับทางเราเนี่ยก็จะทำเป็นตารางผู้บริโภคไว้ฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อทำเป็นตาราง
ครับ
ใช่ค่ะ
ไว้เลย
ตารางผู้บริโภคเราใช้สมุดธรรมดานี่แหละฮะอาจารย์แล้วก็จดเป็นรายชื่อรายชื่อรหัสเบอร์โทรไว้แล้วจากนั้นก็จดว่าท่านเนี้ยซื้ออะไรไปบ้างซื้ออะไรไปบ้างใช่ไหมฮะอาจารย์อย่างเช่น
ครับ
ใช่ค่ะ
กรณี อย่างเช่นกรณีพี่ตุ่มอย่างเงี้ยฮะโทรมาอ่าน้องไลเอา เหมือนเดิมให้พี่นะอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตารางเนี้ย
เราก็ถ้าเราไม่รู้ว่าเหมือนเดิมนี่หมายความว่าอะไรนี่งงเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ฮะอาจารย์ ครับ
ครับ
มีประจำเลยค่ะอาจารย์เรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เอาแบบเดิมนะคะคือ
อืม
เอาแบบเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาเบอร์เดิมเอาสีเดิม
แป้งเบอร์เดิมนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นะ เราก็ต้องจด เออจริง
เยอะ
บางคนเขา
เยอะมากค่ะอาจารย์
ยกเป็นหน้าที่ให้เรา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ซื้อแป้งเบอร์เดิมให้พี่ด้วย เรา เราจะไปรู้ได้ไงว่า ว่าเที่ยวที่แล้วเบอร์อะไร ใช่ไหม เราก็ต้องจดเอาไว้
แล้วบางท่านนะคะวันที่ยี่สิบห้าต้องมาส่งพี่นะเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ
คือเยอะมากเราก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
คือเราก็จะต้องจัดจัดสรรตรงนี้ให้ให้ถูกกับลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้วันนี้นะต้องส่งนะเวลาเท่านี้เราจะรู้รู้หมดนะคะอาจารย์แล้วก็ซื้ออะไรไปมั่งค่ะก็จะติดตามผลนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย ต้อง ต้องเรียกได้ว่ากระแสใน ในตอนนี้หลาย ๆ คนเขาก็พูดกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะว่าสถานการณ์ก็ไม่ปกติ เศรษฐกิจก็ไม่ปกตินะ บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยจะรื่นรมย์กันสักเท่าไหร่เนี่ย การทำงานภายใต้สภาวะแบบนี้เนี่ย เรามีวิธีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือออกทำงานยังไงภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะรื่นรมย์เท่าไหร่นักเนี่ยฮะ
อืมอันนี้น่าจะตามกระแสนะฮะอาจารย์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนก็ตามแต่หนึ่งนะครับท่านสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษหรืออ่าท่านใดก็ตามแต่อันดับแรกเนี่ยเขาเขาจะห่วงในเรื่องราวของสุขภาพท่านสุภาพสตรีเนี่ยจะห่วงเรื่องความสวยความงาม
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์ในเรื่องราวของธุรกิจจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่เรื่องความสวยนี้ต้องมาก่อนนะอาจารย์
อืมเขา แต่เขาก็ว่าคนประหยัดสตางค์ขึ้นนะ แต่ไม่ ไม่รู้ว่าทั้งสองท่านคนรอบๆตัวเป็นยังไง เพราะเขาบอกว่าเวลาเจอเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ย คนจะซื้อของยาก คนจะประหยัดสตางค์ แล้วเคยเจอบรรยากาศเหล่านี้ไหมฮะ
ก็เจอเหมือนกันค่ะอาจารย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเองอะค่ะตื่นขึ้นมาต้องทำให้ตัวเองรู้แบบรู้สึกว่าสดชื่นก่อนที่จะออกไปหาลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังโทรนัดก่อนอาจจะว่าเออวันนี้ว่างไหมสะดวกไหมถ้าไปอารมณ์ของเขาไม่ได้
ครับ อืม อืม
อืม
แต่เราก็อาจจะถามเรื่องราวต่างๆว่าเป็นยังไงมั่งอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์ก็จะทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศตรงนั้นนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบทุกทุกท่านนะคะตอนนี้ก็จะเจอเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ยังดี
อืม คือเราเอาตัวเราเป็นตัวสร้างบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
ให้
ใช่ฮะอาจารย์
อาจารย์
คนได้ ได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้ซึม
ครับ
ใช่
ไปกับกระแส
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
คือเขาบอกว่ากระแสมันซึมเราห้ามทำตัวซึมใช่ไหม เพราะ
ใช่
ใช่ฮะ
ว่าถ้าเกิดเราทำตัวซึมไปเนี่ยทุกอย่างมันก็จะนิ่งไปหมดเลย
ค่ะ
ใช่ฮะอาจารย์
นะครับ แล้วก็ใน ในลักษณะบรรยากาศหรือกระแสแบบนี้เนี่ย คนสนใจทำธุรกิจมากขึ้นไหมครับ ใน ในช่วงที่เขาบอกเศรษฐกิจไม่ดี สถานการณ์ทางการเมือง หรือบรรยากาศมันดูแบบเมืองไทยมันดูซึมๆเนี่ย คนสนใจธุรกิจไหม
อื ถ้าคนสนใจธุรกิจไหมผมก็ว่าสนใจนะอาจารย์เพราะว่าอย่างเช่นกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยถ้าเกิดว่าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานได้สะดวกนัก
ครับ อืม
ผมก็ผมยังอย่างผมยังมีต่างจังหวัดอยู่นะอาจารย์
อ่า
มีต่างจังหวัดอยู่หลายๆที่อย่างเช่น
ครับ
ยโสอย่างเงี้ยฮะร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็ที่กาฬสินธุ์อย่างเงี้ยอาจารย์แล้วก็ที่
ครับ
โคราช
โคราชอย่างเงี้ยอาจารย์แต่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยผมก็ยังขยายงานได้อยู่ฮะอาจารย์ยังยังสามารถเรายังไปจัด
อืม ครับ
meeting จัดประชุมได้อยู่ฮะอาจารย์
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาฮะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ปัญหา
เราก็เลยมองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสดีๆซ่อนอยู่เสมอ
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ ตั้งแต่ทำ Giffarine มาตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ย่างเข้าปีที่เจ็ดนะคะ
ปีที่เจ็ดละ เรามองเห็นความสวยงามอะไรในธุรกิจของ Giffarine บ้าง
ครับสำหรับความสวยงามในธุรกิจนี้นะครับผมจะมองว่าเป็นเสน่ห์ของเครือข่ายเป็นเสน่ห์ของเครือข่ายของธุรกิจ Giffarine เรา
ครับ
เพราะว่าการสร้างเครือข่ายเนี่ย สร้างเครือข่ายพอเราสร้างสร้างได้จะเสร็จได้ฮะอาจารย์สร้างแล้วเสร็จได้ด้วยเพราะว่า
อืม
หลักการตรงนี้นะครับพอเราสร้างเครือข่ายเนี่ย ระบบของการการเดินของระบบเนี่ยจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆขยายตัวออกไปเรื่อยๆแล้วก็สำคัญใน
ครับ
Giffarine เราเนี่ยจะมีระบบของการ License of Network คือจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย
ครับ
ทั้งผู้บริโภคทั้งนักธุรกิจหรือแม้แต่เป็นนักธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นมืออาชีพแต่ทำเป็นงานอดิเรกก็ทุกเราทุกคนหรือว่าทุกท่านที่อยู่ในเครือข่ายยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ทั้งหมดนะอาจารย์และข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่เราสร้างนะครับแล้วเราก็ได้สร้างในสิ่งที่เราเป็นเจ้าของอันนี้คือคำพูดความพูดของ
อ่า ครับ
ท่านประธานบริษัทแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์
ครับ เราเราก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเป็นเหมือนกับความสุขนะแล้วก็ได้เป็นสมบัติของครอบครัว
จริงๆครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์
ของวงตระกูลของเราจริงๆด้วยในขณะเดียวกันคนอื่นที่เดินตามเรามาก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับไอ้ความสุขแล้วก็ความสำเร็จนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทีนี้พอเราทำมาเมื่อกี้บอกเข้าปีที่เจ็ด แรกๆเลยนะ ผมได้ยินคนพูดซึ่งไม่ใช่ทั้งสองท่าน ตอนยังไม่ทันทำงานเลย เขาจะตั้งคำถามขึ้นมาคำถามหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้าทำไปนานๆแล้วหมดคนชวนน่ะ จะทำยังไง เคยเจอไหมฮะ
เคยเจอค่ะอาจารย์
อ่าดาวไลน์จะบอกว่า พี่ ถ้าเกิดตอนนี้มันก็ยังดีอยู่นะ แต่เกิดทำไปนานๆแล้วหมดคนชวนจะทำยังไง
อ่า
นี่ทำมาเจ็ดปี เคยเจอปัญหานี้ไหมว่าหมดคนชวนและไม่รู้จะชวนใครและ
อืม
ปัญหานี้แก้ยังไง
ครับ
จริงๆมันอาจจะไม่มีก็ได้นะ
ครับเมื่อก่อนนี้ผมก็เคยคิดเหมือนกันนะอาจารย์เอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าอย่างคนที่รู้เรารู้จักหมดแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและวิธีการไม่ว่าจะเป็นการบรรยายที่โรงแรมอินทราเนี่ยก็จะมีวิทยากรที่ผู้ทรงคุณวุฒิท่านจะมาบรรยายให้เราได้เข้าใจแล้วก็แม้แต่ท่านประธานบริษัทเองท่านก็มาบรรยายให้ให้ความรู้เกี่ยวกับเราไว้ได้ว่าเราจะต่อยอดธุรกิจได้ยังไงอย่างเงี้ยฮะอาจารย์อย่างถ้าถ้าอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยหรือแม้แต่ทีมงานเข้ามาปรึกษาเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าคนเราเนี่ยจะไม่มีวันหมด
อืม
แม้แต่ว่าวันนี้ถ้าผมรู้จัก สิบคนแล้วสิบคนรู้จักอีกสิบคน แล้วก็สิบคนนั้นรู้จักอีกสิบคนเนี่ยคิดดูว่าอาองค์กรจะทวีคูณแล้วจะจะต่อยอดธุรกิจได้เยอะมากมายขนาดไหนหรือแม้แต่ผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคที่อยู่ในสายงานของเราที่เขาใช้สินค้าอยู่ใช้เจลอาบน้ำสบู่ยาสีฟันอาหารเสริมน้ำทับทิมอะไรของเราอยู่เนี่ยเราก็สามารถถามท่านได้ว่าวันนี้นะครับ
ครับ
พี่เนี่ยรู้จักคนเยอะไหมเดี๋ยวผมจะช่วยสร้างองค์กรให้ผมจะช่วยแนะนำให้บุคลากรที่รู้รอบๆตัวพี่เนี่ยให้เขาได้รู้จักว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Giffarine เราเนี่ย ใช้แล้วได้อะไรบ้างได้เงินปันผลมาจากช่องไหนจะได้เหมือนพี่ไงอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เท่ากับว่าตัวคุณพี่ท่านนั้นเนี่ยเขาก็รู้จักคนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะฮะน่าจะเกินสามสิบห้าอาจารย์
ครับ
ใช่
เราคล้ายๆกับว่าท่านผู้ชมครับ เราสรุปก่อนว่าเราต้องมีความเชื่อว่าคนที่รู้จักเนี่ยไม่มีวันหมด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมีความเชื่อข้อ
อาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์
นี้ จากนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องเป็นคนที่ไม่ปิดตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆไปเจอเพื่อนฝูงใหม่ๆ
ครับ
และเป็นคนกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้น
ครับ
สองอย่างเนี่ยจะทำให้ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์
ตรงกันข้ามนะ ถ้าเกิดท่านรู้จักคนเยอะ แต่ท่านเป็นคนไม่ค่อยพูด อันนี้เนี่ยน่ากลัวกว่า ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
รู้จักเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลย แต่ไม่กล้าเล่า กลัวไปหมดเลย กลัวเขาจะมองเราอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้น่ากลัวกว่านะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็คงจะต้องเริ่มต้นจากความเชื่อ
ครับ
แล้วก็พยายามพาตัวเองไปสู่สังคมใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เราจะกลับมาคุยกันในเรื่องวันสบายๆของทั้งสองท่านบ้างว่า
ครับอาจารย์
แหมทำธุรกิจกันมา หกเจ็ด ปีแล้วไม่ใช่วันๆหนึ่งมีแต่เรื่องงาน เดี๋ยวเรามาดูว่าความสุขและวันสบายๆของชีวิตทั้งสองท่านเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ว่าวันนี้นะครับเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณอยากจะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้เป็นในรูปแบบไหน
ครับ
คุณจะทำอะไรกับชีวิตของคุณในวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine มา Giffarine สามารถตอบโจทย์คุณได้
ครับ
ครับโดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเพราะว่าวันนี้นะครับ Giffarine เนี่ยเขาปูทางความสำเร็จไว้ให้แล้ว